นี่คือ Honor X แปด บี นะครับ เป็นมือถือในช่วงราคางบไม่เกิน แปดพัน บาทนะ จุดเด่นหลักๆของรุ่นนี้เนี่ยจะให้ความจุมาถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยนะครับ ในงบนี้กล้องหลังเนี่ยถ่ายสวยเอาเรื่องเลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยดูเรียบหรู มีน้ำหนักเบานะครับผมเมื่อเทียบกับมือถือทั้งหมดตั้งแต่ต้นปีที่ผมจับมาเนี่ยคือเบาที่สุดแล้ว สวัสดีครับผมเบลเองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวนี้เลยนะครับกับ Honor X แปด บี นะครับก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเขานะครับที่กำลังจะวางขายแล้ว ก่อนไปรับชมรีวิวเนี่ยฝากช่วยกดไลค์กดหัวใจให้ผมหน่อยนะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ยฝาหลังเขาจะมีความ feeling เหมือนหนังนะครับ ขอบของตัวเครื่องเนี่ยก็ให้ feeling เหมือนเป็นอลูมิเนียมเลยนะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เบามากๆนะครับ เพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบหก กรัมเท่านั้นเองนะครับ พอเมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆนะที่ผมจับมานะ ตัวนี้ผมรู้สึกได้เลยว่ามันเบาจริงๆนะครับ แบบจับเล่นได้สบายอ่ะ มันไม่หนักเลยนะครับ สำหรับหน้าจอของรุ่นนี้นะครับผมเขาจะให้หน้าจอแบบ AMOLED มานะครับ ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วเลยนะ แล้วก็ refresh rate ใส่มาให้ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เป็นจอ Full เอช ดี นะครับ พอเป็นจอ AMOLED เนี่ยก็ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยเขาสู้แสงพอสมควรเลยนะครับผมเวลาเราเล่นกลางแจ้งเนาะ ตัวนี้เวลาเราเปิดโหมด auto นะครับ จะ peak ถึง สองพัน nits เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสว่างจ้าเลยนะครับเล่นข้างนอกนี่สบายเลย แล้วก็ตรงนี้เลยนะครับ ด้านบนตรงที่เป็นเลนส์กล้องของเขาเนี่ยเขามีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Magic Capsule นะครับ คือเราจะได้เจอเขานะครับตอนที่เราตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ แล้วก็ตอนตั้งเวลาก็ได้นะครับผมรวมถึงตอนที่กำลังโทรเข้าโทรออกนะครับ ตอนรับสายอะไรเงี้ยก็จะมีแจ้งเตือนตรง Magic Capsule ด้านบนตรงนี้นะครับ ใครอยากลองใช้แบบ feeling เหมือน Dynamic Island อะไรเงี้ยก็ลองตัวนี้ได้นะครับ แล้วตัวหน้าจอเขาเนี่ยเขามี always on display ด้วยนะครับนะเป็นหน้าจอแบบ lock screen ที่มีภาพขึ้นนะครับ มีนาฬิกาขึ้นนั่นเองนะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ขึ้นมาแป๊บหนึ่งเหมือนเราแตะหน้าจอปุ๊บก็ขึ้นมาแป๊บหนึ่งแล้วก็หายไปประมาณนี้นะครับ คือผมเองเนี่ยยังไม่เห็นว่าตั้งค่ายังไงให้ always on ตลอดนะครับ ตามชื่อเขานะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เห็นแค่ต้องแตะนะ แล้วก็มีเปลี่ยนธีมต่างๆ ที่เป็นรูปด้วยนะ เป็นแอนิเมชันต่างๆ ที่เขาให้เราเลือกเนี่ยก็มีให้เลือกเปลี่ยนเยอะเลยนะครับ โอเค มาดูในเรื่องของกล้องในรุ่นนี้กันบ้างนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นหลักของรุ่นนี้เลย กล้องหลังตัวเลนส์หลักเนี่ยเขาให้มาที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับผม รวมกับมีเลนส์ Ultra Wide ให้ที่ ห้า ล้านนะครับ มีเลนส์ Depth Sensor แล้วก็เลนส์ macro ใส่มาให้ครบๆเลยนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ของกล้องหลังที่เป็นเลนส์หลักเนี่ยเขาได้ตัว ISOCELL เอ็ม เอช หก นะครับของทาง Samsung มานะ ก็จะเป็นเลนส์ที่มีคุณภาพสูงพอสมควรนะครับสำหรับงบนี้นะถือว่าใส่มาให้คุ้มๆเลย พอลองเอาไปถ่ายภาพจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยภาพถ่ายออกมาเนี่ยมันไม่ได้ดูแย่เลยนะ มันดูสวยมากๆนะครับ แล้วก็มีการแบบละลายฉากหลังได้แบบดีนะครับ เก็บรายละเอียดเก็บแสงได้โอเคเลยนะครับ รวมถึงในตอนถ่ายในที่มืดด้วยนะครับ ก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับ รวมถึงตัวกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลยนะ แต่กล้องหน้าเนี่ยถ้าเกิดถ่ายตอนกลางคืนอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องเปิด night mode เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นตอนกลางวันที่มีแสงเพียงพอเนี่ยกล้องหน้าถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับผมเก็บรายละเอียดดีๆเลยนะครับ
นี่ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูกล้องหน้าของรุ่นนี้นะ ผมชอบมากนะครับ ตัว เอ ไอ เขาอะคือถ้าถ่ายรูปแบบสดๆนะ คือหน้าไม่อย่างนี้นะหน้าผมไม่ใช่อย่างนี้นะ คือแบบมันดูเป็นธรรมชาติมากนะครับแบบดูเนียนๆเหมือนแบบเราไม่ได้แต่งรูปอะ ชอบกล้องชอบ เอ ไอ ของรุ่นนี้มากเลยครับดูดิ เฮ้ยแล้วอยู่ดีเราหล่อขึ้นเฉยอะ
มาดูประสิทธิภาพการใช้งานทั่วไปการเล่นเกมของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้จะได้ตัว Snapdragon หกแปดศูนย์ มานะครับ ก็จะเป็น ซี พี ยู ระดับกลางเลยนะครับ กลางแบบกลางจริงๆอ่ะ บวกกับแรมมาให้มาที่แปดกิกนะครับ ความจุอีก ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ ตัวแรมสามารถเพิ่มไปอีกแปดกิกได้นะครับ รวมกันเป็น สิบหก กิกได้นะ คือจริงๆแล้วเนี่ยความแรงประมาณนี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปนะครับ พอเล่นเกมแบบระดับเริ่มต้นได้นะครับ เอา วี Free Fire เนี่ยเล่นได้แน่นอนนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองทำ test อีกทีหนึ่งนะครับว่าตัว Snapdragon หกแปดศูนย์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะเล่นได้ประมาณไหนนะครับ ประเด็นหลักๆของประสิทธิภาพในตัวนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของ ซี พี ยู นะครับก็คือเรื่องของความจุนั่นเองนะครับที่ใส่มาให้ถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับคือไม่ใช่ความจุแบบ ห้าร้อยสิบสอง กิกแบบธรรมดาทั่วไปเลยนะครับเพราะว่าเขาใส่ความจุแบบ ยู เอฟ เอส เวอร์ชัน สองจุดสอง มาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการอ่านเขียนเนี่ยเร็วแรงแน่นอนนะครับเรียกได้ว่าเอาใจสาย entertainment สุดๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคอหนังคอฟังเพลงคอถ่ายรูปคอถ่ายวิดีโอนะครับทุกอย่างเนี่ยคือเก็บเข้าไปได้เลยนะครับ ห้าร้อยสิบสอง กิกแบบไม่ต้องซื้อ เอส ดี card เข้าไปใส่เพิ่มเลยนะครับแบตเตอรี่ของแบรนด์นี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าแบรนด์ Honor เนี่ยเขา มีความโดดเด่นในเรื่องของแบตเตอรี่มากๆนะครับเรื่องของความอึดเนี่ยต้องยกให้เขาเลยนะครับเพราะว่าเขาจะติดอยู่ในหัวตารางตลอดอยู่แล้วนะครับเวลามีการ test ของเรื่องแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ก็ให้แบตมาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับแต่เป็น สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ที่อึดมากๆนะครับผมรวมกับมีระบบชาร์จเร็วมาให้ด้วยนะครับที่ สามสิบห้า วัตต์นะครับก็โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นตัวที่ทำออกมาในเรื่องของการประหยัดพลังงานได้ดีมากๆด้วยนะครับใช้งานได้แบบวันสองวันสบายๆเลย โอเคสรุปนะครับสำหรับ Honor X8b รุ่นนี้เหมาะกับใครนะครับตัวนี้เหมาะกับคนที่ต้องการเอาไปใช้งานทั่วไปนะครับเอามาทำงานต้องการใช้งานภาพถ่ายที่ได้คุณภาพสูงๆนะครับจอก็สวยนะครับที่สำคัญเนี่ยความจุเยอะมากๆด้วยโอเคถ้าเกิดว่าใครอยากได้ Honor X8b นะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับเขาจะแถมแก้วเก็บอุณหภูมินะครับมูลค่าประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับส่วนลิงก์สั่งซื้อเนี่ยผมจะวางไว้ที่ใต้วิดีโออีกทีหนึ่งนะครับใครดูผ่าน TikTok ก็ที่หน้าช่องได้เลยนะโปรโมชั่นเนี่ยจะมีตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคมนะครับจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนเลยนะครับผมก็ไปเลือกชมเลือกช็อปกันได้นะครับที่หน้าช็อปนะครับลองไปลองเล่นกันดูก่อนก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็จัดเลยนะครับเหมาะสำหรับสายแบบต้องการความจุเยอะๆนะครับต้องการจอสวยนะครับต้องการแบบถ่ายรูปที่สวยเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับ โอเคคลิปวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่รีวิวหน้านะครับบ๊ายบายอย่าลืมไปดูคลิปเล่นเกมตัวนี้นะเดี๋ยวจะทำไว้ให้นะครับ